Singing with family.
และการประชันกันในวันนี้กำลังจะเกิดขึ้น ครอบครัวใดจะทำได้ดีจนได้รับคะแนนเพิ่ม ระหว่างสองพี่น้องและผองเพื่อนยอดมนุษย์ ครอบครัวน้องข้าวสวยและน้องข้าวหอม ที่ต้องมาประชันกับไอริสน้อยกับ Big Family ครอบครัวน้องไอริสก็ต้องรอลุ้นกันละครับ และบทเพลงที่สองครอบครัวต้องประชันกันในวันนี้ก็คือ เพลงคุกกี้เสี่ยงทายจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด จะน่ารักสนุกแค่ไหนต้องติดตามครับ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดๆแต่ดูเธอช่างใช่ไหมเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah yeah yeah
คุณน่ารักก็ยังอาจจะเดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนะที่คงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ
Yeah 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 เมื่อฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง
ว่าเขานั้นในใจอาจคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้น
เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง
หมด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  baby ให้คุกกี้ทำลายกัน
คอยสรุปว่าฉันคุกกี้มาเล่นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียงตื่นคงต้องลองต้องลองกันบ้าง
ไม่น่าดู Fortune Cookie มาเล่นดูสิจบสุดท้ายอย่างนี้แค่มีน้ำตา Hey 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 hey
ยิ้มมาโลกใบนี้เป็นโลกใบนี้แต่ไปด้วยความรัก
น้ำตาไหลออกมาก็ธรรมดาอย่าไปซีเรียสนะ
สายลมของพรุ่งนี้จะพาให้เราได้เจอกับความรัก
สักวันหนึ่ง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดๆแต่ดูเธอช่างใช่ไหม
เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะที่เดินอยู่ทั่วทั่วไป
คนธรรมดาอย่างฉันนะก็คงจะไม่สนใจ
เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah yeah yeah
มา ฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลง ยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง ก็ไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไร หากคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้น เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on, come on, come on, come on baby ให้คุกกี้ทำอะไรกัน For you to the fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey hey เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียงเพลงคงต้องยิ้มกันสู้กันไป I don't know fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักต้องลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และด้วยฉันลาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
เชิญนี้ครับเชิญครับเชิญครับมา
มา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 
มา
มารวมกันนะครับ
โอเคครับ กรรมการครับ เป็นยังไงสำหรับสองครอบครัวนี้ที่มาประชันกันครับ
ก็ได้เห็นอีกแบบนึงได้เห็นอีกแนวนึงซึ่งก็สดใสน่ารักดี อันนี้เราไม่ต้องคาดหวังกันถึงเรื่องของเสียงร้องร้องผิดร้องถูกกันบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
แบบว่าอันนี้ฟังแล้วก็มันผ่านไปเป็นความสุข เราเอามวลความสุขที่ได้เห็นตรงนี้ดีกว่าสำหรับในรอบนี้ทุกครั้งจะเป็นรอบที่เกชอบมากเพราะว่าจะได้เห็นน้องๆหลาย ๆ คนแบบทำอะไรที่เราไม่ได้เห็นในรอบแรกที่เขาจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
น้อง
ก็ได้เห็นอีกมุมนึงทั้งสองครอบครัวก็ถือว่าน่ารักดีค่ะ
ขอบคุณฮะน้องเกรซครับ
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าวันนี้ทั้งทั้งสองบ้านเลยจะมีปัญหาเรื่องของการออกเสียงคนละแบบ บ้านบ้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเอ่อมีการเอ่ออมลูกอมไว้เวลาร้องเพลงส่วนบ้านนี้วิธีการออกเสียงก็จะมีความอ่ามีความออกเสียงแบบอ่าเป็น
ครับ อืม
เป็นคงจริง
คง เป็นคงจริงนิดนึงอ่ะคือตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
ขอ
สำเนียงสำเนียง
ขอขอโทษนะฮะมากัน
สำเนียง
ฮะ
นี่สถานทูตจีนอยู่นู่นครับผม
ซึ่งมวลรวมออกมาเหมือนที่น้องเกรซบอกว่านี่นี่คือโชว์รวมกัน มวลรวมคือความสุขครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูในก้อนแรกว่าใครทำได้ดีกว่ากันอย่างนั้นดีกว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอซ์ครับ
ครับ อาจารย์เชนครับผม
น้องทีมข้าวสวยนะครับอยากให้เวลาน้องเต้นน่ะช่วยแบบทำหน้าให้มันแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสคือมีความสุขกับการเต้นและการร้องเพลงเราอยากเห็นหน้าน้องแบบคือมีความสุขกับการเต้นและก็มอบความสุขให้กับคนดู
ครับ
ครับ
ส่วนทีมที่สองคือทีมของน้องไอริสนะครับอันนี้ยิ้มเลยยิ้มทั้งทีมท้ายๆอาจจะยิ้มน้อยเพราะเหนื่อยนะครับ เริ่มจะยิ้มน้อยลงน้อยลง
ครับ
แต่ที่ผมประทับใจคืออะไรรู้ไหมขณะที่ทีมไอริสกำลังเต้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย น้องทีมข้างหลังเพิ่งเล่นเสร็จไปแล้วเนี่ย
ครับ
มีการโยกตัวตาม ถามจริงเลยครับว่าเราแข่งกันแต่น้องข้างหลังเนี่ยยืนเท้าเอวมองเอาเอาเอาเข้าไปเอาเอา เออผิดไส้พอผิดไส้พอ
เออ
ภาพมันจะไม่น่าดู
ฮะ
แต่น้องข้างหลังเหมือนมีอารมณ์ร่วมด้วยอ่าแล้วสนุกสนานเขาด้วยภาพซึ่งมันเป็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยทำให้เกิดความสุขมันให้แง่คิดอะไรบางอย่างก็คือถึงเราจะอยู่ในโลกของการแข่งขันแต่ถ้าเราอยู่แบบรักกันแบบนี้มันไม่ผิดหรอกครับ
เออ สุดยอด
ขอบคุณอาจารย์เชนครับ
คราวนี้ท่านคณะกรรมการต้องตัดสินแล้วนะครับว่าครอบครัวไหนจะเป็นฝ่ายที่จะได้เข้ารอบต่อไป ท่านคณะกรรมการครับเชิญประชุมได้เลยครับ
น่าหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆครับสำหรับการแสดงของสองครอบครัวในวันนี้แต่จะต้องมีเพียงหนึ่งครอบครัวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันครับ
ผมขอประกาศรายชื่อผู้ชนะในวันนี้ ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นั่นก็คือ ครอบครัวข้าวสวยข้าวหอมและวงผักกาดครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
โอ้โห อ่ะ เป็นยังไงบ้างโอ้ได้เข้ารอบไปแล้วความรู้สึกเป็นไงอ่ะตัวแทนซะหน่อยน้องข้าวหอม
ดีใจดีดีใจมากๆเลยค่ะมัน <laughs> มันตื่นเต้นค่ะ
ครับตื่นเต้นนะยินดีด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้น้องข้าวหอมข้าวสวยและวงผักกาดอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับ และวันนี้ต้องขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับอาจารย์เชนพี่ไอซ์พี่เกรซขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับกับร้องเล่นเต้นยกครัว พบกับเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด HD แห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เรียนตามตรงว่ามีบาดแผลกันทั้งคู่ทีนี้เราก็ต้องมาเปรียบเทียบแล้วว่าแผลของใครน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง แต่ว่าเล็งเห็นความสามารถของทั้งสองคน แล้วก็ความเต็มที่ให้เราเต็มร้อยทั้งคู่น่ารักมากทั้งคู่เลยค่ะเสียดายจริงๆ
อยากเป็นกำลังใจให้ทีมผักกาดด้วยนะคะ ให้ไปเข้ารอบลึกๆเลยนะคะ